สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะวันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาไทยนะคะเรื่องมาตรากอกา ชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะ มาตรากอกานะคะก็คือคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ คำในมาตรากอกานะคะก็จะมีทั้งสระเสียงสั้นและสระเสียงยาวนะคะสระเสียงสั้นเช่นมะระ มะลิกระทะ สระเสียงยาวนะคะก็คือ สีฟ้าพ่อค้าเผื่อแผ่ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างคำนะคะคำมาตรากอกานะคะ คำว่ากีฬานะคะ ตู้เสื้อผ้า เชอรี่ เต่าดำ สุเหร่า หมาป่า ปลาทู ไมตรี ปลาไหล ตะกร้อ ขรุขระ เสน่ห์ น้อยนา โหระพา หัวปลี กะหล่ำปลี ว้าเว เจ้าเล่ห์ ไกวคว้า ปูแสม มาดูตัวอย่างประโยคคำนะคะสำหรับคำมาตรากอกานะคะอย่างเช่นเราเลือกคำว่ากีฬานะคะ เราก็แต่งประโยคอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะฉันชอบเล่นกีฬาฟุตบอลนะคะ โหระพา คุณแม่ผัดมะเขือใส่ใบโหระพา เสน่ห์ พี่ชายของฉันเป็นคนมีเสน่ห์มาก กะหล่ำปลี เด็กๆเคยรับประทานไหมคะกะหล่ำปลีนะคะมาดูตัวอย่างประโยคนะคะคุณพ่อปลูกกะหล่ำปลีหลังบ้านนะคะ นี่เป็นตัวอย่างประโยคนะคะต่อไปนะคะ เรามาดูคำมาตรากอกานะคะที่ตรงกันข้ามนะคะเช่นช้าตรงข้ามกับคำว่าเร็ว เล็กตรงข้ามกับคำว่าใหญ่นะคะบางตรงข้ามกับคำว่าหนา ดำตรงข้ามกับคำว่าขาวนะคะ ออกตรงข้ามกับเข้า ดีตรงข้ามกับชั่ว สูงตรงข้ามกับเตี้ยไปตรงข้ามกับมา เสียใจตรงข้ามกับดีใจ ร้องไห้ตรงข้ามกับหัวเราะนะคะนี่เป็นตัวอย่างคำที่ตรงกันข้ามกันของมาตรากอกานะคะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะรู้จักคำมาตรากอกาแล้วเดี๋ยวเราลองมาทายปริศนาคำทายกันนะคะ นิทานเรื่องนี้ ตัวดีคือแกะ ร้ายไม่ใช่แพะ กินแกะประจำนะคะ นักเรียน ตัวละครตัวนี้นะคะ ในนิทานอีสปต่างๆเนี่ยชอบมีนะคะ นักเรียนลองคิดนะคะว่าเป็นตัวอะไรนะคะ มาดูซิว่าคำตอบของนักเรียนนะคะ ตรงกับครูไหมนะคะ ก็คือเจ้าหมาป่านั่นเองนะคะ หมาป่าเนี่ยชอบกินลูกแกะนะคะ หรือหมาป่ากินแกะในเรื่องหมาป่ากับลูกแกะนะคะ หรือเรื่องเด็กเลี้ยงแกะนะคะ ปริศนาคำต่อไปนะคะ ทุกบ้านต้องมีของนี้ต้องใช้ ต้มแกงตั้งไฟ อยู่ในครัวเรือน อะไรเอ่ย ที่เราใช้สำหรับต้มแกงด้วยนะคะ นักเรียน ก็คือหม้อนะคะ หม้อนี้เราสำหรับไว้ทำแกงนะคะ ปริศนาต่อไปนะคะ ใส่ของเล็กใหญ่ถือไปถือมา เก็บของมีค่า ทายมาสิเธอ คุณครูคิดว่าเด็กๆต้องทราบแน่เลยว่าคืออะไรนะคะ ใช่แล้วค่ะ มันก็คือกระเป๋านั่นเองนะคะนักเรียน กระเป๋านี่มีหลายแบบนะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าสตางค์ กระเป๋าถือนะคะ หลายรูปแบบเลยเรามาดูปริศนาต่อไปนะคะ ผลกลมสีแดงมาแว้งไม่ใช่ ผลนั้นไม่ใหญ่ อยู่ในโรงเรียน ลองคิดสิ ผลกลมนะคะ สีแดงด้วยนะคะ มาดูเฉลยกัน ใช่แล้วค่ะ คือเงาะนะคะ หรือเขาเรียกว่าเงาะโรงเรียนนะคะสำหรับเงาะนี่เป็นผลไม้นะคะนักเรียน ถ้าเรารับประทานเนี่ยจะให้วิตามินและเกลือแร่นะคะ มาดูปริศนาต่อไปนะคะ สีเขียวรสขม ขนมไม่ใช่ ต้มจืดหม้อใหญ่ ใส่หมูสับกันนะคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆบางคนเนี่ยรับประทานเป็นนะคะ กับสิ่งนี้นะคะ มาดูกันนะคะ ว่าคืออะไรนะคะ ตรงกับนักเรียนไหม ใช่แล้วค่ะ ก็คือมะระนะคะ ถ้าเด็กๆรับประทานมะระเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มผักนะคะ ก็จะให้วิตามินและเกลือแร่เหมือนกันนะคะ ปริศนาต่อไปนะคะ ตำส้มแซ่บหลายมีขายทุกที่ ผลไม้ชนิดนี้ น้องพี่ชอบกินนะคะ ผลไม้ชนิดนี้นักเรียนรู้จักหมดเลยนะคะ ก็คือมะละกอนั่นเองนะคะ มะละกอนะคะ เรารับประทานได้ทั้งเป็นผลสุกนะคะ ก็ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นผลดิบเราก็จะเอามาแกงส้ม เอามาตำส้มตำนะคะทำกับข้าวได้หลายอย่างเลยนะคะ เด็กๆต่อไปเรามาดูปริศนาต่อไปนะคะ เด็กน้อยชอบไปสดใสทุกครา เที่ยวกันหรรษาเดินมาชมวิว ตอนเด็กๆคุณพ่อคุณแม่พาเราไปบ่อยๆนะคะ คือที่ไหนเอ่ย ก็คือทะเลนั่นเองนะคะ ทะเลนะคะ เรามาดูปริศนาต่อไปนะคะ สูงใหญ่เทียมฟ้า มีหญ้าขึ้นบน มาเที่ยวสุขล้น ผู้คนชอบไปนะคะ สูงใหญ่เทียมฟ้าเลย คืออะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ คือภูเขานะคะนักเรียน นี่สูงเทียมฟ้านะคะ ต่อไป ปริศนาต่อไปนะคะ กระปอมนั่งรอ ชูคอได้ทอง เพื่อนรักแอบมอง ได้ทองลืมตัวนะคะ ใครที่เป็นคนทางภาคอีสานนะคะ ก็จะรู้จักตัวกระปอมนะคะ ว่ามันคือตัวอะไร ใครคิดออกแล้ว ตัวกระปอมนะคะ ก็คือเจ้ากิ้งก่านั่นเองนะคะ กิ้งก่าเป็นภาษาทางภาคกลางนะคะ ส่วนกระปอมเป็นภาคอีสานนะคะ ต่อไป เหนือเรียกบะแน และผิวไม่เรียก อีสานบักเขียบ เม็ดเพียบสีดำนะคะ ทางภาคเหนือเรียกบะแนนะคะ ใครเป็นคนเหนือก็จะรู้จักนะคะ ส่วนอีสานเขาเรียกบักเขียบ บักเขียบนะคะ ข้างในมีเม็ดสีดำเลย คำว่าเม็ดเพียบก็คือเม็ดเยอะมากนะคะ อะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ก็คือน้อยหน่านะคะ คำทั้งหมดนะคะ ก็เป็นคำที่ มาตรากอกานะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยไปฝึกอ่านนะคะ ไปฝึกอ่านคำในมาตรากอกานะคะ แล้วก็นักเรียนมาตรากอกานี้อ่านง่ายมากเลย เพราะว่าไม่มีตัวสะกดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่นะคะ ในมาตราอื่นๆอีกนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ